มารับรถ Camry ปี 2516 นะครับ ซึ่งเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็ขึ้นเครื่องในช่วงเช้าที่สนามบินหาดใหญ่ ก็มาถึงที่บริษัททีอาคานี่ก็ประมาณเที่ยงครึ่ง พนักงานก็ต้อนรับเสิร์ฟน้ำแล้วก็ให้กินข้าวทานข้าวเรียบร้อย ก็ขอขอบคุณทางบริษัททีอาคานะครับที่ให้การสนับสนุนลูกค้าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ผมติดตามมาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว ตั้งแต่บริษัทนี้ตั้งอยู่ที่ตรงข้ามสวนสยามทะเลกรุงเทพสังเกตดูก็บริษัทนี้มีรถสวยๆทั้งนั้น คือรถใหม่ดูใหม่ ครบวงจร มีทั้งห้อย มีทั้งขัดสีเคลือบแก้วอย่างดี มีการคาสปาเบาะ ผมก็เข้าไปดูข้างในก็ปรากฏว่าเบาะนั้นสวยงามแล้วก็มีกลิ่นหอมคล้ายๆกับรถใหม่เลยครับ
ตัดสินใจเลือกบริษัท TR Car แล้วก็เลือกรถคันนี้ทั้งๆที่ยังไม่เห็นรถเลยค่ะ
เวลาน้องๆ รวมทั้งคุณอุ้มไลฟ์สดด้วยนะครับ รวมทั้งเฮียเซมด้วย คือพอเห็นแล้วนะครับ คือประทับใจหลายๆด้านนะครับ
ค่ะ
ดูจากการไลฟ์สด ก็เห็นกระบวนการของ การ present ภายในรถ เช่นดูเม็ดอาร์ค QC ดูภายในห้องเครื่องรวมทั้งภายในรถนะครับ ทำให้ผมมั่นใจกับบริษัทนี้ เจ้าหน้าที่ได้โพสต์ Camry ขึ้นมา ซึ่ง Camry เป็นรถที่รถในฝัน แล้วก็รถสีดำก็เป็นรถที่ ถูกโฉลกกับผม แล้วก็ผมชอบด้วยก็เลยตัดสินใจเลือกรถคันนี้ครับ การบริการนะครับ คือเข้ามาแล้วเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดียิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาไพเราะไฟแนนซ์วันนั้นที่มาเซ็นนั้นก็ประมาณ วันพุธนะครับไฟแนนซ์นั้นก็บริการอย่างดีครับ
บางยีคะ
ครับ
ได้ดูรถนี้นานไหมคะ หรือว่าได้ติดตามกับท่านผอ.มาเป็นยังไงบ้าง
ก็มาดูตัวจริงก็ครั้งแรกที่นี่นะครับ
ค่ะ
ก็พึงพอใจแล้วก็ไมล์ก็ยังน้อยอีกรถก็ยังใหม่อีกครับผม
อยากให้บางยีอะค่ะ
แนะ
เชิญชวนพี่น้องทางใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นภาษามาลายูให้หน่อยค่ะ
อ๋อ สั้นๆก็พอนะฮะ <laughs> ยาวๆ
ยาวๆหน่อย
ยาวๆได้ค่ะ
<laughs> ยาวๆได้
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ni duk di kedai TR Carนะ Bakok แถวไหนนี่
เสรีไทย 73
เสรีไทยนะเสรีไทย 73 Mari beli kereta tangan dua lah, kereta baru sini, kereta molek. Lepas tu boleh harap lah. Boleh harap kereta sini ya, kereta baru cuci dah bersih. Lepas tu ya ada cara lepas kita beli tu. Ya.